เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่การเกม Backpack Battle นะครับและก็เมื่อวานนี้ตอนดึกๆหน่อยเหมือนจะมีอัปเดตเข้ามาเป็นเวอร์ชัน 0.9.2d นะฮะน่าจะอัปเดตต้อนรับ April Fool Day นะฮะซึ่งมันก็จะมี skin ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะเป็น skin ของน้อง Reaper นะครับก็จะเป็น skin แบบตัวตลกหน่อย น่าจะเข้าธีมกับApril Fool Day ก็มีอัปเดตไม่เยอะเท่าไหร่ครับมีอัปเดตเป็น ไอเทมใหม่ที่ชื่อว่า Jimbo นะครับแล้วก็ outfit แค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็นการแก้บั๊กไม่มีอะไรมากมายเนาะ ก็สำหรับไอเทม Jimbo นะฮะมันก็คือไอเทมการ์ดนะครับเดี๋ยวขอพิมพ์แป๊บหนึ่ง มันจะเป็นไอเทมการ์ดอันนี้ฮะ Jimbo นะครับ การ์ดตัวตลกเมื่อเปิดมาปุ๊บเราจะได้รับ5 Random Buff นะครับ และก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมเลยครับถ้าใน Deck of Card อะที่มันเรียงๆเชื่อมๆต่อๆกันเนี่ยถ้าเรามี1คู่เราจะมีความสามารถในการต้านทาน Critical ได้1ครั้งด้วย และก็ถ้ามี Three of Kind นะครับหรือว่ามี3ใบ อาวุธของเราเนี่ยจะถูกใช้ Stamina ลดน้อยลง 25% เลยนะฮะเยอะมากๆลดน้อยลงเยอะมากๆแต่ส่วนมากใส่การ์ดมักจะมีอาวุธไม่เยอะนะ ส่วนสุดท้ายฮะถ้าเรามีเป็น4เมื่อเปิดขึ้นมามันจะ random เปิดการ์ดอื่นที่เปิดไปแล้วนะครับที่ไม่ใช่ Jimbo อันนี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าการ์ดปกติเราทำงานครั้งเดียวนะครับก็มีโอกาสที่จะสร้างเอฟเฟกต์ซ้ำได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตเข้ามาใหม่ใน 0.9.2d นะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะฮะว่า Jimbo จะเป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยลองเล่นสักเท่าไหร่มาลองดูกัน โอเคฮะสายการ์ดนะครับก็อาจจะไปหา Deck of Card ในของระดับสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับเพราะงั้นต้นเกมเราจะไม่สุ่มมีอะไรก็หยิบมาเล่นไปก่อนยิ่งได้อะไรที่แบบว่าช่วยเพิ่มเงินก็โอเคช่วยเก็บตังค์ได้ อ่ะทำเป็นพลั่วนะครับใช้เป็นของต้นเกมแก้ขัดนะครับแล้วก็มาขุดหาสมบัติเอาของมาขายหรือว่าเอา gem มาใส่แก้ขัดก็ได้นะฮะแล้วก็เจอกับกูเบิร์ตฮะเรียบร้อยเลย รอบที่2ครับมีเป็น Healing Herb ฮะอันนี้คือของแบบต้นเกมเอามาช่วยเด้งเลือดกันตายนะฮะเรียกได้ว่าต้องมีเลย พลั่วเหมือนกันนะครับแต่เขามีการอีก2มี Consumer Card ครับทำให้หาของแพงได้ง่ายมากขึ้นอีกนิดหนึ่งก็เขามีโล่นะครับสร้างขึ้นมาเป็นค่าบล็อกป้องกันความเสียหายได้นะแต่ไม่มี heal เรามี heal ครับ heal จาก Healing Herb heal จากกล้วยจะได้เปรียบมากกว่าชนะไหมฮะ ช่องเก็บของเพิ่มเติมอันนี้หยิบมาก่อนช่องเราจะใช้เยอะมากๆแล้วก็ได้ดาบมาเป็น Wooden Sword นะฮะแล้วก็อ่ะ Lamp of Coal ทำเป็น torch ไปใช้เป็นอาวุธ2อันก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าอันเดียว damage มันน้อยมากๆอะ <laughs> 2อันบางทียังไม่ค่อยไหวเลยมีดีก็คือเอามาสร้างตาบอดนะครับอ่ะโอเคแตก เปลี่ยนเป็นทอสแล้วนะครับก็อาจจะดีขึ้นมาอีกนิดนึงฮะได้หินมาดีเอาหินตีเอาไม่เอาดีดีกว่า garlic ดีกว่า garlic เป็นของที่ดีนะครับต้นเกมมาช่วยสร้างค่าบล็อกมาช่วย trigger ให้กล้วยมันได้ฮิวนะฮะอ่ะทรายไม่เล่นนะครับเราไม่เล่นตาบอดอยู่ละผมเอาพลั่วมาเก็บของฟรี รอบนี้เจอกับค้อนครับกล้วย2ใบ damage อาจจะช้าหน่อยค้อน cooldown ค่อนข้างเยอะแต่ตีแรงนะฮะอันนี้ยังไม่มีมีดเลยถ้ามีมีดนี้ผมโอ้โหนี่ยังไม่มีมีดเลยผมจะแตกเขาได้ฮิวมาเอาแล้วเขามีอันนี้ด้วยโล่นะครับมากันความเสียหายได้นิดหน่อยอ่ะโอเคเรามีพิษชนะไป ช่องเพิ่มเติมครับโอเคได้ gem มาตีและดูดเลือดได้นะครับดูดเลือดได้นิดหนึ่งตอนนี้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 35 เปอร์นะครับสำหรับของสีฟ้าเพราะงั้นเดี๋ยวผมไปอีกรอบหนึ่งนะมันจะเป็นรอบที่6นะครับ40 เปอร์ของฟ้าจะออกมากที่สุดละแต่ก็คือโอกาสนะครับ <laughs> อ่ะเจอกับ Pyromancer เนี่ยฮะก็จะเป็นดาบโอ้ดาบขึ้นขั้นมาขั้น2ขั้นสุดแล้วดาบไฟเอามาช่วยเก็บค่า heat ได้แบบ 100% นะครับถ้าไม่ได้ขึ้นขั้นนี้จะมีโอกาสที่จะได้รับค่า heat แต่พอขึ้นมาตียังไงก็ได้ขึ้นนะครับแล้วก็ได้เพิ่ม damage ได้ง่ายกว่าอ่ะชนะไปครับมีพิษอยู่ โอเคตอนนี้ 40 เปอร์แล้วนะครับรอบที่ 6 หาของฟ้าได้ง่ายมากที่สุดแล้วในช่วงนี้นะฮะลองดูหา Deck of Card จะเจอตอนไหนก่อน ไม่เจอแต่เดี๋ยวเอา Customer Card ไปก่อนครับไว้หาของ rare นะฮะของหายากและก็มาฮะ Deck of Card โอเคดึงมาปุ๊บจะได้สุ่มการ์ด1ใบเลยก็จะออกมาเป็นมังกรน้ำแข็งและที่เหลือน่าจะยังไม่ใช้นะครับอ่ะขอจัดของกันนิดหนึ่ง โอเคฮะแยกเป็นสัดส่วนนะมันจะได้ดูง่ายๆซึ่งส่วนของการ์ดเนี่ยจะกินที่ค่อนข้างเยอะเลยแต่ตอนนี้ยังมี1ใบยังกินไม่เยอะฮะแล้วก็พอแล้วครับก็เราต้องการแค่ Deck of Card นะที่เหลือเดี๋ยวไปหาข้างหน้าเอามันจะเป็นการ์ดแบบระดับสูงๆมากกว่านี้นะครับสีฟ้าเราไม่ได้ใช้เยอะต้องการแค่ Deck of Card อย่างเดียวก็อาจจะเลือกคลาสจบรอบที่8แล้วเดี๋ยวสุ่มกันอีกทีส่วนในรอบนี้สู้ได้อยู่ครับอาวุธเขายังไม่มีอะไรมากมายมีแค่ฮิวกูเบิร์ตมีแค่ค่าบล็อกมาจากเสื้อและก็สัตว์ถอน โอ้มาแล้วครับ Jimbo ฮะการ์ดใหม่การ์ดใหม่ก็เอามาเปิดใบแรกได้รับ random buff ก็ได้นะฮะถ้าแบบว่าไม่ได้สนใจเงื่อนไขอื่นๆแล้วก็ลดราคาด้วย อ่ะวางเป็นใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบไหนก็ได้ฮะแต่ก็คือการ์ด Jimbo เนี่ยจะเป็นการ์ดที่เอาไว้ปิดนะเหมือนเอาไว้ปิด combo เท่าที่ผมเล่นมานะครับถ้าคุณมีคู่เราต้องวางการ์ด Jimbo ไว้หลังสุดเลยให้คู่มันออกไปก่อนไม่งั้น Jimbo จะไม่ทำงานนะคู่หนึ่งก็คือจะได้ต้าน cri นะครับแต่ในกรณีนี้เราสามารถวาง Jimbo ไว้หน้าสุดเลยก็ได้มังกรอันที่2อาจจะได้ค่าบล็อกมากกว่า โอเคฮะเลือกคลาสเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปเล่นทาง Witch แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เข้าที่สุดแล้วเพราะว่าพิษเราไม่เล่นดูดเลือดอะไรเราก็ไม่เล่นเราจะเล่นมังกรนะครับสุดท้ายมันจะตกที่มังกรและมังกรมันก็ไม่ค่อยมี combo อะไรมากมายนอกจากว่าไปคู่กับงูซึ่งมันก็จะได้ max HP ก็อาจจะแบบได้ผลประโยชน์น้อยไปหน่อยนะครับงูมันมีความสามารถอย่างดีก็คือไปเล่นสายพิษศัตรูจะลบล้างพิษได้ยากนะครับอันนี้เราไม่มีพิษอะไรเลย Winter Struggle นะครับมีข้อดีก็คือเมื่อเข้าสู่ช่วงระยะเวลากลางคืนครับหรือช่วง Fatigue Damage โดยปกติ Fatigue Damage จะทำ damage ทุกคนทั้ง 2 คนเท่ากันแต่ Winter Struggle จะทำให้เราทำ damage ใส่เขาได้มากขึ้นนะครับ Fatigue Damage ที่เขาจะโดนจะมากกว่าก็จะไปเล่นพวกสายถึกอะไรอย่างนี้ก็ได้มังกรน้ำแข็งก็มีรองรับอยู่นะครับมังกรน้ำแข็งก็จะได้รับค่าบล็อกเมื่อทำค่าโคถึงกำหนดนะครับซึ่งไลฟ์เมื่อวานเราก็เล่นมังกรน้ำแข็งคู่กับการ์ดก็ได้อยู่เก่งอยู่ครับโดยมีมังกรแบกอ่ะโอเคเดี๋ยวผมหยิบโล่มานะฮะโล่ก็ได้ลดราคาอย่างน้อยมาช่วยยืนครับเล่นทางวิสก็เอามาเป็นสายยืนก็ได้ครับ ผมไม่เล่นพิษนะผมก็เลยขายเห็ดพิษทิ้งไปหมดเลยฮะแล้วก็ได้การ์ดใหม่มาอีกหนึ่งใบครับเป็นการ์ดที่ชื่อว่า The Fool นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นการ์ดที่ดีมากๆเวลาเราเล่นหลายๆการ์ดการ์ดเยอะๆเนี่ยมันจะเปิดช้ากว่าจะไปถึงซึ่งใบนี้ก็จะช่วยให้เราเปิดได้เร็วมากขึ้นนะครับและแน่นอนครับนี่คือความเร็วมากที่สุดละมันไม่สามารถเอา Fanny Pack หรืออะไรที่ว่าช่วยให้ trigger ได้เร็วขึ้นไปช่วยให้เปิดได้เร็วขึ้นไม่มีอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันคือการ์ดไม่ใช่การ trigger เร็วขึ้นแต่มันคือการรีวิวหรือการเปิดเผยการ์ดนะครับซึ่ง Fanny Pack มันช่วยในการ trigger เฉยๆมันเลยจะไม่ช่วยนะครับนอกจากว่าจะมีกระเป๋าที่ช่วยให้เปิดเผยการ์ดได้เร็วมากขึ้นนะ การ์ดมารัวๆครับอยากได้ไข่มังกรจังเลยตอนนี้ผมอยากได้มังกรมาเสริม damage แล้วตอนนี้ผมจะมีอาวุธเดียวแล้วผมรู้สึกว่าพลั่วมันไม่มีที่วางแล้วนะครับ <laughs> ขายดีกว่า ดึงอะไรดีมังกรเอาช่องก่อนแล้วกันนะมังกรได้มีที่วางเหมือนกันครับอันนี้ก็ต้องวางของ อาวุธเหลืออาวุธเดียวแล้วนะครับและการ์ดโจ๊กเกอร์การ์ด Jimbo นี่แบบโอ้หลังการ์ดสวยเปิดมาได้5 buff เลยครับก็จะเป็นแบบสุ่มฮะแล้วใบสุดท้ายผมเอามาเป็นการ์ดลบล้าง buff ของศัตรูนะครับซึ่งมันก็ไม่มี damage อะ การ์ดมังกรเนี่ยฮะจะเป็นการ์ด damage และโจ๊กเกอร์มาอีกใบหนึ่งฮะ Jimbo ถ้าเอา Jimbo 2ใบมาคู่กันเราจะต้านขีได้ปะ ต้องลองครับต้องลองผมยังลองอะไรได้ไม่เท่าไหร่เพราะมันเพิ่งอัปเดตมาเดี๋ยวโหช่องไม่พอ <laughs> อ่ะไปละลานโซนข้างบนละผมจะจุดไฟให้กับทอสด้วยครับก็เอามังกรเนี่ยแหละการ์ดมังกรจุดไฟได้ส่วนการ์ด Jimbo ฮะวางโอเคไม่มีผลนะครับมันต้องเป็นการ์ดอื่นที่ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ถ้าอยากให้ผลแบบว่าวางคู่กันเหมือนกัน2ใบนะครับต้องเป็นการ์ดอื่นที่ไม่ใช่การ์ดโจ๊กเกอร์หรือการ์ด Jimbo นี่ครับมันจะมีบอกอยู่นะมีกี่คู่มีกี่ Three of Kind หรือว่า Four of Kind นะครับหรือ3ใบ4ใบซึ่งตอนนี้ไม่มีเลยทั้งที่ว่าโจ๊กเกอร์ใบนี้คือใบสุดท้ายนะครับควรที่จะมีเป็นคู่แต่ไม่ทำงาน แต่ก็มันยังพอที่จะสร้าง buff ให้กับเราได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอา Lamp of Coal มาจุดไฟนะครับยิ่งมีค่า heat เยอะยิ่งดีเนาะมังกรไม่กิน stamina อยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ช่องมาเล็กๆกับการ์ด Ace โพดำนะครับอันนี้จะค่อนข้างดีตรงที่ว่าการโจมตีครั้งต่อไปมันจะเป็น critical แต่ไม่มีที่วางแล้วอ่ะมันดีอ่ะแต่มันไม่มีที่วางอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆถูถูไถๆไปครับไล่ไล่เลียงไล่เลียงไล่เลียง ตัน เล่นการ์ดดีเหนื่อยถ้าแบบว่าอยากจะเล่นการ์ดเยอะๆนะคุณต้องมีช่องแบบเยอะมากๆนะครับตอนนี้ช่องผมไม่ค่อยจะมีเลยอาจจะแปะมั่วๆซั่วๆไปหน่อยฮะ Mister Suckle ไม่ได้ buff อะไรให้ใครเลยอยากจะ buff อยู่ได้ buff อยู่นิดหน่อย โอ้โห ที่สุ่มมานี่คือหาช่องไม่ได้หาการ์ด ไม่ได้ช่องได้การ์ดมาอีกใบแต่มันก็ดีมันก็ดีมันก็ดีมันก็ไม่มีที่วางมันก็ดี ดีดีก็หยิบมาดีดีดี ดี ไม่ วางไหนวะเนี่ย อ่ะ เละเทะไปหมด <laughs> หักแล้วหักอีกหักหลบซ้ายหลบขวาหลบทุกอย่างที่ขวางหน้าได้แค่นี้แหละครับ ถ้าแตกก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่า damage ไม่ได้พอจริงๆวันนี้อยากลองไอ้การ์ด Jimbo ครับถ้าเราหยิบมาแบบซ้ำๆๆกันหลายๆใบ3ใบ4ใบอย่างเงี้ยผลมันจะออกมาคุ้มไม่คุ้มนะครับก็เลยแบบลองหยิบมาเล่นๆขำๆแต่การ์ดที่ออกมานั้นก็คือมันช่วยได้นะครับช่วยทำ damage ได้ช่วย buff อะไรได้อยู่ก็เลยลองหยิบมาอ่ะรอบนี้ครับเหมือนว่าจะสู้ได้เฉยเลย โอเคฮะได้ช่องเพิ่มเติมมานะครับเป็น Stamina Sack ตอนนี้อะไรมาก็หยิบหมดอะไปเพิ่มความเร็วให้กับทอสของเราครับโดนลดความเร็วไปเมื่อสักครู่นี้ฮะไม่มีที่วางจริงๆกล้วยน่าจะไม่ได้วางนะครับได้แค่ garlic และก็โล่มาอีกไม่เอาข้ามไป โอ้โหออกมาแต่การ์ดอะอยากได้มังกรครับถ้าเรามีมังกรผมจะแบบมี damage ไง damage หลักจะอยู่ที่มังกรออกมาแต่การ์ดนะฮะแล้วหยิบมาเป็นไข่มังกรมันกว่าจะฟักตัวฮะมันช้ามากๆเลย อ่ะได้ช่องเก็บของเพิ่มเติมฮะ Fanny Pack ครับก็ยังดีที่ได้ช่องมา เป็นหุ่น Mrs. Suckle นะครับอันนี้ก็ดีเอามาลบล้าง buff ของศัตรูได้ฮะ garlic อาจจะไม่ใช้ อ่ะลองคำนวณเคลียร์ของดูแล้วครับซื้อไม่ได้ฮะตังค์ไม่พอ ก็เลยหยิบรองเท้าลดราคามาตอนนี้มีรองเท้า2คู่นะฮะก็มาสร้างค่าบล็อกได้นิดหน่อยกับเพิ่ม Empower ให้ครับรอบนี้เจอกับมังกรครับมังกรอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วครับมีขลุ่ยมีเป็นดาบเลเปียเอ้าเดี๋ยวนะเราชนะได้ครับเขาไม่มีการป้องกันนะฮะมีแค่เด้งเลือดอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ damage มาจากไหนบ้างครับ damage ก็จะมาจาก Burning Torch 79 ครับ Poison 45 แล้วก็การ์ดมังกร 40 หน่วยนะครับโอเคเดี๋ยวดึงมาเป็น Mrs. Circle ฮะก็จะได้ลบล้าง buff ของศัตรูทุกๆ 3.5 วินาที ช่องเก็บของเพิ่มเติมฮะเป็นช่องยาแล้วก็โอ้โหมาแต่การ์ดจริงๆฮะตัวมังกรเป็นไข่ไม่มีเลย จะรอดได้แค่ไหนเนี่ยคือ damage เราจะอยู่ที่ toss อันเดียวอย่างนั้นเลยการ์ดมันช่วยเสริมได้เลยครับแต่ก็อาจจะเสริมได้ไม่มากเท่าไหร่อ่ะลองดูฮะรอบนี้เจอกับ Crusader ฮะสายเด้งเลือดมาครับแล้วก็มีกราท้าฮะรออัปเกรดนะครับแต่เท่ากับว่า damage เขายังไม่พอนะได้ค่า regen มาเยอะได้ไฟมาเยอะทำงานเด้งเลือดได้ดีแต่ damage ไม่มีโอเคไม่ต่างกันเท่าไหร่และตอนนี้ช่วงเวลากลางคืนครับ fatigue damage ของเราจะทำงานแล้วเขาจะโดน damage fatigue damage ที่มากกว่านะครับนี่ฮะ9ต่อ18 10ต่อ19 12ต่อ22ครับมันจะคูณทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วก็เรียบร้อยก็เล่นสายยืนคู่กับวิสก็ได้นะครับอันนี้คือโชคดีที่เขาไม่มี damage เท่าไหร่ยังรอดตัวมาได้อะมังกรฮะตัวที่2มาแล้วก็ตอนนี้โจ๊กเกอร์ของเราจะไม่ทำงานนะถ้าวางด้านหลังมังกรเท่ากับว่าผมต้องเอาการ์ดโจ๊กเกอร์หรือการ์ด Jimbo เนี่ยเอาไว้ปิดท้ายนะครับขอไล่ก่อนมันงงมันหักเลี้ยวมากไปแล้วมันงง <laughs> อ่ะโอเคครับนี่ฮะจะเห็นได้ว่า B1 คู่นะครับตอนนี้ทำงานแล้วเราจะต้านทาน critical ได้1ครั้งนะครับถ้าเจอกับดาบใหญ่นี่คือคุ้มเลย1ครั้งที่แบบ damage 100 200 กว่าไม่โดนนะฮะโอ้โหได้2คู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ใจคอคือจะออกตะการ์ดอย่างเดียวอ่ะไม่ออกเป็นตัวมังกรให้หน่อยอ่ะ <laughs> อ่ะโอเคฮะ Jimbo ตัวนี้บอกว่ามี2คู่เรียบร้อยนะครับก็ใบสุดท้ายเราอาจจะเป็นนี่ฮะ Darkest Lotus ก็เอาไปลบล้าง buff ของศัตรูได้อีก แต่ damage จากการ์ดมันจะไม่ค่อยพอนะครับก็ต้องลุ้นๆดูอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ Crusader นะครับก็จะเป็นสาย regen เหมือนกันฮะเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยฮะค่า regen จะค่อนข้างเยอะส่วน Misty Circle เนี่ยจะลบล้าง buff ในแต่ละ buff นะไม่ใช่ลบแค่1 buff อย่างตอนนี้เขามี2 buff นะครับก็คือ regen กับ heat นะก็ลบไปทีละ2 buff นี้เลยฮะอย่างละ1อย่างละ1ยิ่งมีประเภทของ buff เยอะก็ยิ่งโดนเยอะนะครับอ่ะ fatigue damage ตอนนี้ทำงานฮะเราจะได้ damage จากตรงนี้อย่างเดียวอย่างนั้นหรือ อย่างนั้นหรือโห regen เขาแรง regen เขาแรงเราไม่ทันเราแตกฮะไม่พอ damage ไม่พอ โอ้โหแล้วออกมาแต่การ ขอมังกรเป็นตัวได้ไหมอยากได้มังกรเป็นตัวตัวแล้วอ่ะหยุดหยุดหยุดให้การ์ดสักทีแต่ก็มา content ฮะตอนนี้ก็คือการ์ดมังกร3ใบนะฮะอยากรู้ว่า4ใบแล้วมัน random ออกมาแล้วมันจะแบบเจ๋งแค่ไหนเราจะขาดการ์ดมังกรอีก1ใบมิดฟอร์จูนนะครับตุ๊กตายีราฟก็จะมาช่วยสร้าง buff ได้ถ้าเรามีค่า luck นะครับหรือค่า clover นั่นเอง เย้มาสักทีตังค์ไม่มีล็อกไว้ก่อนนะรอบหน้านะเอาช่องมาช่องหนึ่งครับก็วางการ์ดเอานี่วางนี้ได้นี่นะครับแล้วก็วางแปะไปอีกใบได้นะครับต้องหักเลี้ยวหักหลบพอสมควร <laughs> ก็ประมาณ3รอบอะรอบนี้ล็อกรอบหน้าดึงแล้วก็ฟัก1รอบรอบต่อไปฟักรอบที่2กว่าจะออกมาเป็นตัวครับแล้วก็เดี๋ยวทำให้ตัวใหญ่อีก1รอบครับโหมันจะกินเวลาเยอะมากๆฮะ ผมต้องมีหัวใจไว้เตรียมแตกเลยตอนนี้เจอกับขวานฮะเอาไม่อยู่แล้ว stamina เขาไม่พอก็จริงฮะแต่โล่เขาเยอะนะครับค่าบล็อกเขาเยอะมากๆเลยตอนนี้โอ้โหฟาดไป70กว่าดูทรงไม่น่าจะไหวแต่ fatigue damage ทำงาน เอ้ยผ่านได้ไงก่อนแล้วไป Survivor อันนี้น่าจะของจริง โกวิคาวครับน่าดึงอยู่ฮะ mana เราเหลือๆเลยเพราะว่า mana เราได้จากการ์ดใบสุดท้ายนะครับแต่ขอช่องก่อนแล้วก็มาฮะเอามาวางไข่ครับรอสักพักแล้วก็การ์ดมังกร White Blue Eye ครับใบที่3อ่ะดึงมาทำเป็น3นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาโจ๊กเกอร์ปิดสัก1 combo นะครับปิด1 combo เพื่อมาสร้าง buff เนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาโจ๊กเกอร์นี้ขยับไปเรื่อยๆก็จะได้3ใบ combo 2ครั้งนะครับใบสุดท้ายก็จะเป็นเนี่ยฮะลบล้าง buff ของศัตรูยิ่งอยู่ไกลยิ่งได้ mana เยอะยิ่งได้ลบล้าง buff เยอะ ห่วงอย่างเดียว damage ไม่พอ <laughs> แล้วเจอกับ Mega Clover นะฮะ18 Clover มาขอลบก่อนขอลบก่อนอย่าเพิ่ง20ขอลบก่อนนะครับถ้ายังไม่20ยังไม่โหดอ่ะลบไปก่อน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 ไม่ถึง20หรอกไม่ถึง20และการ์ดใบสุดท้ายเปิดมา buff หายหมดเกลี้ยงครับโอ้โหอ่ะลองดูชนะไหมชนะไหมชนะไหมอีกนิดนึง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 ตุ๊บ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 โอ้โห ผมว่ามันขาดไอ้นี่วะขาด mana orb อะหรือว่าขาดกันตายก็ได้เอามาช่วยในการใช้ mana หน่อย <laughs> ช่วยใช้ mana หน่อย mana แบบครั้งสุดท้าย30กว่าแบบเหลือๆเลย Corrupt Crystal นะฮะเอามาช่วยทำ fatigue damage ครับช่วงเวลากลางคืน damage เราจะได้แบบคูณมากขึ้น reverse นะครับเอามา reflect หรือสะท้อน debuff ที่เราจะโดนได้ครับแต่จะต้องวางปิดโดยที่การ์ดก่อนหน้านี้จะไม่ซ้ำกันนะครับอาจจะต้องวางเป็นใบที่4โอ้มังกรฟ้านี้คือจะอยู่ติดกับโล่มันสร้างโล่ได้มากขึ้นด้วยเดี๋ยวไม่ได้แล้วดิผมอาจจะต้องคัดเลือกเอาอะไรออกแล้วนะฮะ เอาการ์ด The Lover ออกไปนะครับ The Lover จริงๆมาช่วยสร้างค่า regen หรือว่ามา steal HP ได้ครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยดีในตอนนี้แล้วนะฮะเพราะว่ามันได้น้อยไปหน่อยแล้วก็ไม่ส่งผลด้วยฮะยิ่งวางไกลก็คือได้เท่าเดิมนะครับไม่เหมือนการ์ดแบบ rare เท่าไหร่ ขายทิ้งไปครับรู้สึกจะไม่คุ้มฮะไม่คุ้มที่จะใช้ในตอนนี้แล้วลบช่อง น่าจะเท่านี้นะครับมียีราฟมาแปะได้ตัวหนึ่งตรงนี้มันจะใช้ค่า luck นะครับในการเปลี่ยนเป็น buff อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งค่า luck เรามีจากการ์ดเอ็ดโพดำนะครับและก็มีจากการ์ดโจ๊กเกอร์ฮะที่มีโอกาสที่จะสร้างให้ได้นะครับก็จะได้เปลี่ยนค่า luck เป็นอย่างอื่นได้รอบนี้เจอกับสายพิษครับเสื้อมาเต็มเต็มเน้นทางกูเบิร์ตฮะโดนพิษไปรัวๆครับ regen 17เด้งไม่ทันครับโดนพิษโอ้โหเป็นร้อยโอเคเรียบร้อยฮะแต่มังกรเราจะปรากฏกายมาแล้ว หลังจากนี้มันจะต้องไม่แพ้แล้วนะครับเล่นมังกรตัวเดียวเลยแหละเพราะว่าที่มันเต็มเดี๋ยวเอามังกรอัปเกรดขึ้นสักตัวหนึ่งนะฮะก็มังกร damage สุดจะเป็นมังกรไฟครับสำหรับ Reaper White Eye Blue Dragon อีกหนึ่งใบครับถ้ากว่าตอนนี้เป็น Four of a Kind แล้วนะครับก็4ใบเรียบร้อยแล้วอ่ะ นี่ครับเอฟเฟกต์ทำงานอยู่นะฮะก็จะได้เปิดการ์ดแบบ random ฮะดีเลยครับได้ลองเลยว่า work ไม่ work ครับคุ้มไหมที่จะทำแบบ Four of a Kind เจอกับทีมมังกรมาฮะรอดไหมเนี่ย <laughs> อ่ะมาลองดูกันครับตอนนี้การ์ดจะไปตามเส้นฮะยังไม่ random ครับมันจะ random หลังจากที่เปิดการ์ด Jimbo มาปุ๊บเรียบร้อยครับอ๋อไปเปิดการ์ดก่อนหน้านี้ได้นะครับก็ทำเอฟเฟกต์ซ้ำได้อ่ะ Jimbo อีกใบหนึ่งก็เปิดการ์ดมังกรฟ้าเหมือนกันนะครับได้ค่าบล็อกขึ้นมาพร้อมกับค่าโคนี่คือความโหดของการ์ด Jimbo ครับมันจะสุ่ม random การ์ดที่เปิดไปแล้วนะที่ไม่ใช่การ์ด Jimbo นะครับซึ่งโดยปกติการ์ดทุกใบมันทำงานครั้งเดียวและส่วนมากเอฟเฟกต์ของการ์ดจะดีมากๆฮะ โอ้ของอยู่นี้ครับมังกรอันนี้จะเป็นปืนมังกรนะอย่าเข้าใจผิดว่ามันคือตัวมังกรมันคือเหมือนกับอาวุธอย่างหนึ่งเป็น ranged weapon นะฮะรูปมังกรเหมือนกับเป็นบ้องยิงรูปมังกร ก็จะใช้ stamina นะอันนี้ใช้ stamina ไม่ใช่มังกรเท่ากับว่าผมจะใช้ บ้องคู่กับมังกรตัวจริงที่ไม่ใช้ stamina ฮะ torch เราจะขายทิ้งไปครับซึ่งรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ อ่ะไปช่องเพิ่มเติมมาฮะแล้วก็วางได้ตัวเดียวครับมังกรอีกตัวหนึ่งไม่มีที่วาง คงต้อง buff ความเร็วให้กับมังกรแดงนะฮะน่าจะได้เท่านี้เลยครับมันเต็มและ torch ก็ไม่มีที่วางน่าจะวางได้แค่ต้น Healing Herb นะฮะ gem แปะเข้าไปน่าจะได้อยู่อ่ะเรามี damage แล้วนะ Corrupt Crystal คงจะไม่ต้องใช้ Fatigue Damage แล้วนะครับไปใส่ให้อาวุธเลยนะครับและขาย torch ไปดึงรองเท้ามาดีกว่าพอได้ใช้มากกว่าฮะเอา torch มานี่คืออาจจะติด stamina ไม่พอแล้วไม่มีกล้วยด้วย Healing Herb ครับจริงๆไม่รู้จะสุ่มหาอะไรนะเพราะว่าตังค์มันไม่พออยู่แล้วเต็มที่ก็คือขายยีราฟอะค่า luck เรามีไม่เยอะครับใส่2ตัวไปมันล้นไปหน่อยอ่ะไปดีกว่า รอบสุดท้ายครับเจอกับดาบใหญ่ฮะ Corrupt Crystal มา3เลยนะแล้วก็มีเป็น gem เหลืองครับ buff ความเร็วขึ้นมาอ่ะลองดูว่ารอบนี้โจ๊กเกอร์ของเราจะเปิด random เป็นอะไรปุ๊บเหมือนเดิมนะครับมังกรฟ้าเหมือนเดิมและโจ๊กเกอร์อีกใบอะปั๊บโอเครอบนี้ได้มังกรไฟนะครับได้ค่า heat มาได้ damage มาและค่า heat ที่ได้มาก็จะส่งผลให้ Dancing Dragon ครับหรือบ้องของเรายิงได้แรงขึ้นครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการ์ด Jimbo การ์ดใหม่ที่เอาเข้ามาฮะซึ่งก็ค่อนข้างดีนะผมว่าสมแล้วที่เป็นระดับ godly นะและนี่ครับ Dancing Dragon ครับทำ damage 63-71 เลยครับตามค่า heat ที่เพิ่มขึ้นมานะยิ่งมีค่า heat เยอะ Dancing Dragon ก็จะยิงแรงขึ้นนะครับ1 heat 1 damage เลยถ้าคุณได้ Dancing Dragon ไปเล่นกับ Pyromancer นะโอ้โห damage ล้นๆอ่ะเคยโดนมาคือโหดมากๆเลยนะครับอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะสำหรับคอนเทนต์ Jimbo การ์ดใหม่ของเรานะครับวันนี้ก็คือลองของการ์ดไม่จำเป็นมันก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับจริงๆอาจจะไม่ต้องใส่การ์ดมาเยอะแยะขนาดนี้ก็ได้เพราะว่าช่องเก็บของช่องวางของสำคัญสำคัญมันไม่ค่อยมีนะครับอันนี้ใจจริงอยากลองเฉยๆแล้วดูดิ mana ผมล้นๆเลยควรจะมี mana orb ไว้ทำ buff เพิ่มเติมนะครับหรือว่า Glowing Cloud ได้ฮะใส่2อันยังเหลือเลยถ้าวาง Darkest Lotus ไว้หลังสุดแบบนี้นะครับได้ลบ buff แบบโคตรๆได้ mana แบบล้นๆมาเอาไว้แก้ทางสาย buff เยอะๆนะครับอ่ะโอเคจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาชมฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ